สุดสุดท้ายสุดท้าย น้องเน็กของพวกเรา
ครับอ่าก่อนอื่นขอบคุณพี่ถาครับพี่ถาสถาพรนะครับผมก็ ครับขอบคุณสำหรับเขาเรียกอะไรอ่ะการให้โอกาสครับ ขอบคุณสำหรับคำเตือนครับ อะไรที่ไม่ดีพี่ถาเตือนผมฟังหมดนะครับ ครับ แล้วก็ จาก อ่าคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยครับผมทำทำอะไรไม่เป็นเลยผมยอมรับเลยครับ ตอนมาเล่นแฟนผมเป็นนักเรียนรู้สึกว่า อ่าร้องเพลงก็ไม่ได้ เต้นก็ไม่ได้ แสดงก็เออไม่ได้ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอได้โอกาสปุ๊บผมก็ นี่แหละตั้งใจ ทำโอกาสให้มันมันมันออกมาดีอะไรเงี้ยครับ ก็ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับครับที่ คอยให้กำลังใจทุกทุกทุกเวทีที่ขึ้นเลยครับ ยังจำได้ทุกความรู้สึกเลยครับ ที่ตอนแรกขึ้นอ่า My School President ครับ ไปที่ Union Mall ครับ ก็ ค่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เป็น อ่า คอนเสิร์ต Gemini Fourth My Turn Concert ครับ ที่ Impact แล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ มาโชว์กับพี่ๆที่แบบว่าเก่ง แล้วก็มีความสามารถกันทุกคนเลยครับ มา แอล แอล ครั้งนี้ครับ ก็รู้สึกขอบคุณพี่ๆด้วยครับ ก็ พี่ๆเป็น หลายคนเป็นหมายถึงว่ามาเขาอะ หลายคนมาก่อนผมอะไรเงี้ยแล้วเป็นเขาเรียกว่า เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำงานทำอะไร หลายๆอย่างเลยครับ ผมอยากเป็นเหมือนพี่ๆ ทุกๆคนอะไรเงี้ยแล้วพอวันนี้รู้สึกดีมากเลยที่ได้มาอยู่บนเวทีเดียวกัน ครับผมก็ผม ชอบนะเวลามาเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้ว ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มัน มันรู้สึกดีครับไม่ผมบอกไม่ถูกอะเหมือน เหมือนอยู่กับ พี่ชายเหมือนอยู่กับ ครอบครัวยังไงไม่รู้ครับอันนี้ไม่ใช่เวอร์พูดจริงๆครับทุกคนเลยทุกคนเลยครับ ครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็ นั่นแหละอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับก็ ผม ผมก็ เป็นเด็กสิบเก้าคนหนึ่งครับผม บางครั้งผมอาจจะทำอะไรผิดไปบ้างอะไรเงี้ยทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยครับก็เตือนได้นะ ผมดีๆรับฟังคำเตือนครับผมก็ ไอ้ผมก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกครับ พูดยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยตอนนี้พูดรู้เรื่องอยู่เพื่อน
อืมพูดยังพูดไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย ถ้าทำอะไรผิดไปก็ผม ผมขอโทษจริงๆขอโทษจากใจจริงๆครับผมขอโทษทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยครับ ไม่ แต่ว่าครับก็แล้วก็มากกว่าความขอโทษนะครับ อยากขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันวันนี้ครับ เมื่อวานด้วยครับ ทางบ้านด้วย live streaming ด้วยครับผมอ่าอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่อง <laughs> ก็ uh, thank you for international fans for being here and you guys meet um, uh, you guys mean to me so much. คุณมีความหมายสำหรับผมมากเลยแปลให้ด้วยนะ ใช่อ่า uh, no matter we know or don't know each other, I just want to say that uh, I love you guys so much. ลืมอีกคนหนึ่งครับที่สำคัญมากเลยคือ คือเจมีไนน์ที่จริงอ่ะผมอ่ะไม่ชอบการแบบว่าแบบเนี้ยเพราะว่ามันเขินทุกคนแบบว่าผมผมไม่ค่อยได้คุยอะไรแบบนี้กับเจมีไนน์อะไรเงี้ยก็ขอบคุณเจมีไนน์มากครับ ในวันที่โฟร์ทรู้สึกอ่าตื่นเต้นหรือว่าประหม่าหรือว่าเครียดอะไรเงี้ยก็มีเจมีไนน์นั่นแหละที่คอยช่วยเหลืออะไรเงี้ยในวันที่เจมีไนน์กลับกันในวันที่เจมีไนน์เครียดหรือว่าเจมีไนน์อ่ารู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ยอยากให้รู้ว่ามีโฟร์ทตรงนี้เสมอครับ I just want to say that
Oh yeah, man.
อยู่กับกูอ่ะเหนื่อยแล้วนะ ยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลยเออครับครับแค่นี้แหละครับแค่นี้ครับ
เออโอ้โห ไปไม่เป็นเลยเพื่อน เอ่อ ก็อยากขอบคุณโฟร์ทก่อนเลยครับอย่างแรกครับ เอ่อ ดีใจมากที่ได้มาคู่กับโฟร์ทครับ เพราะว่าโฟร์ทก็เป็น เอ่อ เรียกว่าอะไร อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เป็นเพื่อนกัน เป็นคนที่เดินมาด้วยกันตั้งแต่ก้าวแรกเลยเข้าวงการมาก้าวเท้าขวาเหมือนกันเลย ก็ดีใจมากๆครับที่ได้มีโฟร์ทมาเป็นคู่ครับ เพราะว่าเอ่อตอนแรกเนี่ย ผมไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกหรือว่าไม่ค่อยกล้าจะเล่นซีรีส์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับวันที่โอกาสเข้ามาวันที่ได้มาเล่นแฟนผมเป็นประธานนักเรียน My School Best Friend ก็รู้สึกว่า เอาไงดีวะ เราไม่เคยมั่นใจในเรื่องเรื่องนี้มาก่อน แต่ว่าพอรู้ว่าคู่เราคือโฟร์ทรู้สึกว่า เอ้ย พอไปได้อยู่วะ ก็เลยสู้ แล้วโชคดีมากรู้สึกโชคดีมากที่ตัดสินใจอย่างนั้นไปครับ ดีใจมากๆที่ได้ร่วมเดินทางกันมา สี่ปีแล้ว แล้วหวังว่าจะไปต่อๆไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณเพื่อนมากๆที่ ที่เป็น partner ที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มองตาแล้วรู้ใจ พูดไปหลายรอบแล้วแต่ว่าหลังเวทีเมื่อกี้เขามีมาพูดกับผมเหมือนกันว่า เฮ้ยเจมส์วันนี้เป็นอะไรเปล่าวะ เหนื่อยหรือเปล่า ตาดูล้าๆนะอะไรเงี้ย ซึ่งปกติมันไม่ไม่มีใครจะมาสังเกตเรื่องอะไรพวกนี้หรอกแต่ว่าดีใจที่มีเขาอยู่ข้างๆกันผมให้คุณน้ำตาซึมเลยเหรอเพื่อน
เป็นห่วงคุณไง
เออ รักนะ
รักกันไหมพอพอพอไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs> อย่าเพิ่ง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา เอาเอาทิชชู่ไหมเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเค
เข้าเพลงไหม
สู้ๆยังยังขอขอบคุณ
เราอยากร้องเพลงวะ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก่อน
ครับ
ยังไม่ได้ขอบคุณพี่ถาเลย ก็ขอบคุณนะครับพี่ถาครับที่เอ่อให้โอกาสพวกเราครับ ทั้ง สิบเจ็ด คนเลย แล้วก็เอ่อขอบคุณทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ เบื้องหลังด้วยนะครับ เยอะมากๆที่ตั้งใจกันทำแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกคนครับที่เอ่อมากันในวันนี้มา support เรากันในวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเนี่ยอย่างที่โฟร์ทพูดเลยอย่างถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรือว่าถึงแม้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่มองพวกผมอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอ่ะก็มองกลับไปหาพวกคุณแล้วรู้สึกว่าพวกผมก็สบายใจเหมือนกัน ผมก็ไม่ใช่แค่พวกคุณหรอกครับที่ดูพวกผม ผมก็ไปส่องพวกคุณใน Twitter เหมือนกัน ว่าพวกคุณพูดอะไรกันบ้างชมอะไรกันบ้าง ดีใจครับที่ที่มีคอมเมนต์อะไรอย่างนี้มาครับ ก็สามารถติตักเตือนกันได้นะครับว่าอะไรยังไงเป็นยังไงพร้อมรับฟังตลอดครับ And also for the international fans, I really want to say thank you to you guys, and uh, even though we don't speak the same language, but I just want to say that I love you so much, and I'm very grateful that I have you guys by my side, and we truly appreciate your love and support, uh, even if you're here or you're through the live streaming right now. And hopefully we'll meet in the next concert. Thank you. หรือว่าคอนเสิร์ตหน้าเราไปราชมังกันดีป่ะเพื่อน
อ่า
น่าสนใจ
ไหนขอเสียงใครอยากไปราชมังหน่อยนะไม่พอไม่พอขอดังกว่านี้ได้ไหมอ่าล็อกคิวเลยนะพี่สิบเจ็ดคน
ทุกคน
<laughs>